ไม่มีวันที่จะลงโทษใคร เพราะว่าไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะ ยกเว้นสรรพสัตว์แม้แต่ หนึ่งตัวหนึ่งตน ทุกคนจะอยู่ในฐานะเสมอภาค เปรียบดังคนไปถามพระพุทธเจ้า พระโคตมะพระพุทธเจ้า ว่าระหว่าง เทวทัตที่เข็นฆ่าพระองค์ ด้วยการจ้องทำร้ายกิ้งหินเพื่อที่จะฆ่าพระพุทธเจ้า กับราหุลที่เป็นเหมือนแก้วตาดวงใจ พระพุทธองค์รักใครมากกว่ากัน คำตอบของพระโพธิสัตว์เจ้าได้บอกว่าเรารักเทวทัตเท่ากับราหุล ดังนั้น พวกที่มาบำเพ็ญเพื่อจะได้บรรลุตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าจะรักสัตว์โลกทุกตัวตนเท่ากันหมด จะเปิดโอกาสให้สัตว์โลกทั้งหลายได้มีโอกาสเห็นแสงแห่งธรรม ได้เป็นผู้พัฒนาตัวพัฒนาสติปัญญาเพื่อจะไปสู่เส้นทางแห่งการพ้นทุกข์ ดังนั้นคนที่อยู่ใกล้ชิดกับคนที่อยู่ไกลห่างก็จะคือคนที่จะต้องอยู่ในความรับผิดชอบเป็นหน้าที่ของผู้ที่มาอยู่บนโลกใบนี้ที่จะสร้างบุญบารมี โสมา วิกาเธอทำหน้าที่ของเธออย่างดีแล้ว แต่ด้วยปัญญาอันน้อยนิดความรักอันยิ่งใหญ่จึงทำให้เข้าใจผิด บัดนี้ถ้าได้เข้าใจ ถ้าได้รู้ซึ้งแล้ว ว่าสิ่งที่ได้ทำไปนั้นเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด เป็นการปิดโอกาสของคนอื่น ก็ถือว่าเธอได้เปิดจิตเปิดใจเปิดฟ้าเปิดจักรวาล เปิดความจริงให้โลกเห็นว่า ควรจะใช้สติปัญญาใช้ใจที่กว้างขวาง เราเป็น สรรพสัตว์ที่ร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ดังนั้นทุกคนควรจะพ้นทุกข์ถ้าเรามีโอกาสที่จะช่วยเหลือมีโอกาสที่จะส่งเสริมเราก็จะต้องมีความเมตตาด้วยการให้อภัยถึงเราจะต้องสูญเสีย ถึงเราจะต้องผิดหวังแต่เราก็จะยินดี ที่จะให้ทุกคนประสบผลสำเร็จกับความสุข พระโพธิสัตว์เจ้าทุกพระองค์ ได้ถวายชีวิตได้เสียสละชีวิตเอากระดูกมารวมกันทุกภพทุกชาติมากกว่าภูเขาบนโลกใบนี้ น้ำเลือดที่กันน้ำเลือดที่สละไปให้กับเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย มากกว่าน้ำในทะเลดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่สำหรับเหล่าโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย ที่จะต้องช่วยเหลือสัตว์โลกทุกวินาที ทุกลมหายใจ และทุกโอกาสจะไม่มีการแบ่งชนชั้นวรรณะ จะไม่มีความรู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของจะไม่รู้สึกว่าคนนั้นเป็นคนใกล้ชิดคนนี้เป็นคนไกลห่างคนนั้นเป็นคนมีประโยชน์คนนี้เป็นคนไม่มีประโยชน์จะถือว่าทุกคนมีโอกาสที่จะได้เข้าถึงธรรมดังนั้นก็จึงเป็นเรื่องดีถ้าทุกคนได้รู้ว่าได้มีบุญบารมีได้เกี่ยวข้องกับผู้ที่มาสร้างกุศลผู้ได้มาสร้างประโยชน์ให้กับสัตว์โลก จะต้องเอาความรักเอาความสุขของตัวเองตัดทิ้งไปเพื่อจะได้ช่วยงานเหล่าโพธิสัตว์เจ้าให้ประสบผลสำเร็จให้เดินหน้าให้เจริญรุ่งเรืองเพื่อสัตว์โลกทั้งหลาย จะได้เข้าถึงธรรมบัดนี้ด้วยเจตนารมณ์ ที่ดีที่อยากจะปกปักรักษาส่งเสริมแต่ยังมีของการเข้าไปครอบครองซึ่งเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับพระ ธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีใครเป็นเจ้าของเป็นปรมัตถ์เป็นสุญญตา เป็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ดังนั้นถ้าถอดถ้าวางถ้าแก้ถ้าปล่อยก็ถือว่าได้ข้ามขั้นตอนของการทำความดีโดยไม่ยึดติดไม่ครอบครองและไม่เป็นผู้ผูกมัดและก็ผูกเป็นสิทธิ์ของตนเองแต่เพียงผู้เดียว เธอจะได้เข้าถึงการบรรลุธรรม ได้เป็นผู้พัฒนาบารมี อนาคตมีพลังยิ่งใหญ่จะผลักดันให้เธอได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตต่อไป สาธุ
สาธุ
ในนามของภิกษุสงฆ์
สา
ก็จะขอแสดงตัวแสดงเจตนารมณ์ว่าบัดนี้เธอได้หมด โทษหมดกรรมหมด อาถรรพ์หมดคำสาปคำแช่งเธอได้เป็นอิสระเธอได้เป่าประกาศให้โลกรู้แล้วว่า เราทำความดีอย่าไปยึดติดหวงแหนเป็นสมบัติของเราเราจะต้องช่วยให้ทุกคนที่ทำความดีได้พบกับความสุขได้พบกับความเจริญได้พบกับความสำเร็จทุกๆประการ จ้า ขอดวงวิญญาณทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับเธอจงหลุดจงพ้นได้รับอานิสงส์และได้เข้าถึงแสงแห่งธรรมพ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด โสมาวดี ผู้ค้างคาในจิตใจ มีความรักในพระสวามี ได้ช่วยเหลืองานมามากมาย แต่ด้วยความยึดติด หวงแหนหึงหวง และก็น้อยเนื้อต่ำใจ ก็จึงคิดว่า เรา ไม่อยากให้ใคร ได้ดี ไม่อยากให้ใคร มีความสุข เพราะเราผิดหวัง นั่นก็คือความรู้สึกที่ขังเขาไว้เป็นเวลาพันพันปีนี่
เพราะวันนั้นวันนั้นเหมือนท่านจะมาแต่ว่าลูกไม่ลูกไม่ทราบ
วันนั้น วันนั้นไม่มีโอกาสวันนั้นไม่ใช่โอกาส เพราะว่าถ้ายังไม่สำนึกเนี่ยยังไม่เข้าใจเนี่ย มันจะทำไม่ได้
เพราะว่าเหมือนพอหลวงพ่อบอกว่า ยังไม่เปิดเผยท่านก็เหมือนความรู้สึกว่า ปวดหัวมากแต่เหมือนเหมือนแล้วอย่างที่คุณแพรก็ก็ดูแลสุคุณแพรบอกว่ามาแล้ว แล้ววันนั้นจู่ๆก็มีความรู้สึกว่าอยากทัด ดอกไม้สีขาวอะ แล้วคุณแพรบอกว่าก่อนหน้านั้นวันที่เท่าไหร่นะแตงวันวันค่ะ วันอาทิตย์เช้าวันอาทิตย์คุณแพรบอกว่าเหมือนมีสื่อมาจากท่านว่าดอกไม้สีขาว พอดอกไม้สีขาวปุ๊บ ก็คุณแพรก็บอกว่าจะไปหาที่ไหนเนาะมามามาทัดกับผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณแพรก็ลงมาถามคนที่ที่บ้านว่ามีที่เนี่ยมีดอกไม้สีขาวอะไรไหม คุณแพรจะเอาเอาดอกไม้จิตนึงก็อยากจะเอามาถวายพระแม่โสมาแต่ทีนี้หาที่ไหนก็หาไม่ได้ แล้วบังเอิญวันนั้นน่ะคุณแพรก็มาเปิดดูไลฟ์พอดีแล้วมาเห็นที่ที่ผมลูก ก็เลยว่าคุณ ลูกก็เลยบอกว่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เห็นน่ะพอ พอเพียเอาสำรับหลวงพ่อมาปุ๊บอะ ตานี่เล็งไว้เลยว่าดอกมะลิต้องเป็นของฉันอะไรอย่างเงี้ยเพราะปกติลูกเป็นคนชอบดอกไม้มะลิจำปีพวกกระดังงาในนี้อยู่แล้วแต่ชอบมะลิมากก็เลยบอกพ่อเพียเลยว่าพ่อเพียจองเลยนะห้ามให้ใครนะจองอันนี้พอก็ได้ได้มาดอกนึงแล้วก็มาทัด แต่ก็ไม่ไม่ทราบว่าท่านจะมาแต่มีความรู้สึกมันปวดหัวปวดปวดเหมือนหัวจะระเบิด
เขาค้างคาใจเขามีเรื่องสองเรื่อง อันที่ความผิดทั่วไปก็คือว่าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน แต่อีกเรื่องหนึ่งก็คือทำให้ ทำให้พระเจ้าชัยวรมันเนี่ย หนักใจ คือ คือไม่โกรธนะแต่ผิดหวัง ว่าเธอเดินมากับฉัน เธอร่วมบารมีมากับฉัน ทำไมเธอไม่เข้าใจฉัน ทำไมเธอถึงอารมณ์ของผู้หญิง มาทำเป็นเรื่องใหญ่เธอควรจะเห็นงานที่ฉันทำเพราะว่าพระเจ้าชัยวรมันเนี่ยเขาสร้าง อาณาจักรแห่งพุทธะมากมายและยังสร้างโรงพยาบาล อาโลคยาอีกเป็นร้อยร้อยโรงนั่นคือ พฤติกรรมสไตล์การทำงานของพระโพธิสัตว์ เพราะนั้นถ้าคนมีปัญญาก็จะต้องเห็นจะต้องรู้ว่านี่เขากำลังจะมาโปรดสัตว์นี่ เขาไม่ได้ทำที่จะกอบโกยเข้ามาในพระราชวังเพื่อจะหาความสุขพระเจ้าชัยวรมันเนี่ยแทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอน พอคิดดูอาณาจักรใหญ่ขนาดไหนก็ต้องไปเผยแผ่ไม่ได้ไปเผยแผ่ที่จะไปควบคุมครอบครองนะไปเผยแผ่ที่จะเอาอำนาจเนี่ย ไปให้รู้โดยที่เอาพระพุทธศาสนาสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าไปประดิษฐานไว้ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอาวโลกิเตศวร เป็นผู้ที่เขาถือว่าร่วมสร้างบารมีกัน เพราะในขณะนั้นจะเอาพระนิพพานอย่างเดียวคนจะรับไม่ได้ ก็จะต้องเอากึ่งผู้มีบุญญาธิการมีฤทธิ์มีเดชและผู้ที่มีความปรารถนาที่จะเป็นพระพุทธเจ้าและผู้ที่เคารพในพระพุทธเจ้า เขาจึงเอารูปพระโพธิสัตว์เจ้า มาขยายออกไป ในที่สุดผู้คนก็จะสงสัยว่าพระโพธิสัตว์เจ้าคือใครอาวโลกิเตศวร ยิ่งใหญ่มีฤทธิ์มีเดชแต่พระอาวโลกิเตศวรก็ยังให้ทุกคนเคารพกราบไหว้ต่อพระพุทธเจ้านี่คือเป็นเส้นทางเป็นขบวนการแล้วก็เป็นวิธี